Honda BigWing the destination for riders จากความตั้งใจของ Honda ที่จะสร้าง Riding Culture ให้เกิดขึ้นจริงในเมืองไทย จึงมุ่งพัฒนามาตรฐานวงการรถ BigBike ด้วยการส่งมอบความสมบูรณ์แบบของ Sales Service Spare Part Safety Second Hand และ Society ผ่านโชว์รูมและศูนย์บริการ Honda BigWing ทั่วประเทศ และสิ่งสำคัญที่ Honda ได้รณรงค์ให้อยู่คู่สังคมไทยตลอดมา คือการขับขี่ปลอดภัย ตอนที่ หนึ่ง การควบคุมรถขั้นพื้นฐาน การขับขี่ BigBike สิ่งที่ต้องเรียนรู้และฝึกฝนให้ชำนาญในเบื้องต้นคือ การควบคุมรถขั้นพื้นฐาน เริ่มต้นจากการเข็นรถ BigBike ที่ถูกต้อง มือซ้ายจับแฮนด์ มือขวาแตะเบรก ผู้ขับขี่อยู่ด้านซ้ายของรถ และเอียงรถแตะลำตัวเล็กน้อย เพื่อช่วยรับน้ำหนัก จากนั้นฝึกเข็นทางตรงไปด้านหน้า และฝึกเข็นถอยหลัง โดยใช้มือขวาจับส่วนท้ายของรถ มือซ้ายเป็นตัวบังคับทิศทางซ้ายขวา เมื่อเริ่มชำนาญ ให้ฝึกเข็นเป็นวงกลม และวนไขว้เป็นเลขแปด การขึ้นลงรถ เพื่อความปลอดภัยในการขึ้นหรือลงรถ ให้หันดูหลังทั้งซ้ายและขวาก่อนเสมอ จากนั้นพับขาตั้งข้าง และบีบเบรกหน้าก่อนก้าวขึ้นลงรถทุกครั้ง การปรับท่าทางการขับขี่ ท่าทางการขับขี่ที่ถูกต้องมี เจ็ด จุดสำคัญคือ หนึ่ง สายตามองไปข้างหน้า ไม่ก้มหรือเงยมากเกินไป สอง ไหล่ปล่อยเป็นธรรมชาติ ไม่เกร็งหรือห่อไหล่มากเกินไป สาม แขนหย่อนเล็กน้อย ไม่เกร็งหรือตึงเกินไป สี่ มือทั้งสองจับแฮนด์ไม่ยื่นออกมาเกินปลายแฮนด์ นิ้วโป้งล็อกไว้ใต้แฮนด์เพื่อการจับที่กระชับ และการควบคุมสัญญาณไฟที่สะดวก ห้า สะโพกนั่งให้อยู่ในตำแหน่งที่ควบคุมแฮนด์ได้มั่นคง หก หัวเข่าอยู่ในตำแหน่งที่กระชับแนบข้างตัวรถ เข่าไม่กางออก เจ็ด เท้า ให้บริเวณกลางฝ่าเท้าอยู่บนที่พักเท้า ปลายเท้าอยู่ที่คันเกียร์และคันเบรก และเมื่อกดเกียร์หรือกดเบรกเสร็จ ให้วางเท้าอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกครั้ง ท่าทางการนั่งซ้อนท้าย ท่านั่งของผู้ซ้อนต้องกระชับกับตัวรถเพื่อสมดุลในการทรงตัว สายตามองไปข้างหน้า แขนโอบตัวผู้ขับขี่ มือทั้งสองข้างจับไว้ที่เอว เข่าล็อกเข้ากับสะโพกของผู้ขับขี่ด้วยท่าทางที่กระชับ ตรงกลางฝ่าเท้าวางอยู่บนที่พักเท้า และวางปลายเท้าแนบชิดกับตัวรถ และขณะเลี้ยวโค้ง ผู้ซ้อนต้องไม่ฝืนการบังคับรถของผู้ขับขี่ การยกรถ การขับขี่ BigBike อาจเจอสถานการณ์คับขัน ทำให้รถล้มเสียหลักได้ หากผู้ขับขี่เกิดการบาดเจ็บจากการล้ม ห้ามยกรถด้วยตัวเองโดยเด็ดขาด การฝึกฝนวิธีการยกรถที่ถูกต้อง จะช่วยลดอันตรายต่อกล้ามเนื้อและกระดูกสันหลัง โดยท่ายกรถที่ถูกต้องมีสองท่า ท่าที่หนึ่ง ใช้ลำตัวในการช่วยยก จังหวะที่หนึ่ง ผู้ยกต้องอยู่ด้านที่รถล้ม หันลำตัวขนานกับตัวรถ นั่งลงชันเข่าด้านนอกขึ้น มือทั้งสองข้างจับที่แฮนด์ แล้วออกแรงดันรถให้ล้อสัมผัสกับพื้นทั้งสองข้าง จังหวะที่สอง เตรียมยกรถขึ้น โดยมือขวากำเบรกหน้า สะโพกแนบกับตัวรถ ออกแรงที่แขน ขา สะโพก เพื่อยกรถขึ้นในแนวด้านข้าง ท่าที่สอง ใช้แฮนด์รถเป็นคานงัดในการยก จังหวะที่หนึ่ง ผู้ยกนั่งย่อชันเข่า ลำตัวตั้งฉากตรงกับแฮนด์รถ ใช้มือทั้งสองข้างจับแฮนด์ให้กระชับ จากนั้นยกแฮนด์ให้ทั้งสองล้อสัมผัสกับพื้น พร้อมขยับตัวให้เข้ามาใกล้รถ ส่วนหลังของผู้ยกต้องตั้งฉากกับพื้น จังหวะที่สอง ใช้ขาออกแรง เพื่อลุกขึ้นยืนจนรถตั้งขึ้น เทคนิคในกรณีที่รถล้มทางด้านขวา ผู้ขับขี่ควรกางขาตั้งข้างออกมาก่อนทำการยกรถ เพราะเมื่อยกรถขึ้นมาแล้ว ขาตั้งจะช่วยให้ผู้ขับสามารถตั้งรถได้ทันที ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการควบคุมรถขั้นพื้นฐานที่ผู้ขับขี่ควรเรียนรู้และฝึกฝนให้ชำนาญ และมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป นอกจากการขับขี่อย่างถูกต้องแล้ว การดูแลรถให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ก็เป็นอีกสิ่งสำคัญของความปลอดภัยในการขับขี่ เทคนิคดูแลรักษารถ BigBike เบื้องต้น การเติมน้ำมันเชื้อเพลิง เปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ควรเติมน้ำมันเกินแผ่นวัดระดับที่ขอบปากถัง การปิดฝาถังน้ำมัน จัดตัวล็อกให้ตรงกับร่องที่ขอบปากถัง กดฝาจนสุด ถ้าฝาถังยังไม่ล็อก จะไม่สามารถดึงกุญแจออกได้ การตรวจสอบคันเร่ง ดับเครื่องยนต์ บิดคันเร่งให้เปิดสุดและปิดสุด เช็คการเลี้ยวของแฮนด์ และระยะฟรีคันเร่งที่ถูกต้อง ถ้าคันเร่งหมุนไม่คล่องตัว สายคันเร่งเสียหาย ให้นำรถไปตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ Honda BigWing ทันที การปรับตั้งระยะฟรีของสายคันเร่ง หนึ่ง เลื่อนปลอกหุ้มออก สอง คลายน็อตล็อก สาม หมุนตัวปรับตั้งให้ระยะฟรีอยู่ระหว่าง สองถึงหก มิลลิเมตร สี่ ขันน็อตล็อก เลื่อนปลอกหุ้มกลับและตรวจเช็คอีกครั้ง และพบกันในตอนต่อไปสำหรับเทคนิคดูแลรักษารถ BigBike เบื้องต้น Honda BigWing the destination for riders.